สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้ะ วันนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
ครับผม มากับบรรยากาศหนาวๆครับพี่น้อง
พาพี่น้องมาโต้ลมหนาวจ้าพิกัดกะอยู่ไสอ้าย
พาพี่น้องมาเที่ยวภูหินด่างครับเป็น ไอ้แหล่งท่องเที่ยวของบ้านหนองเม็กเฮาเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะหลายปีแล้วจ้ะบ่ได้ขึ้นมากะมื้อนี้พาพี่น้องชมบรรยากาศจ้ามื้อนี้พามาแข็งแรงเนาะ
ครับผม
มากันหลายคนจ้ะพี่น้องไปจ้าไปเบิ่งบรรยากาศน้ำสาวอยู่บ้านนายกจ้ะพี่น้องสิสวยงามส่ำใดพี่น้องสิอยากมาบ่จ้ะไปกันเลยจ้า
ไปครับ ครับผมจุดชมวิวเนาะแม่ป้าหมีก็มีหลายจุดครับเลาะเลียบหน้าผานี่แหละครับพี่น้อง
จ้ะ
ตะเว็นกำลังขึ้นเนาะ
จ้ะ
ข้างล่างนี่ก็เป็นพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านเฮาครับพี่น้อง
ข้างล่าง สปปลาวค่ะ
ครับผม เฮาก็สิอยู่เทิงเนาะ
พูนผู้เฮามาหาเห็ด
ขึ้นหาเห็ดครับพี่น้อง บรรยากาศน้องนุ่งลูกหลานเนาะ
จ้ะ
มากันหลายคนครับ บ่แม่นสี่สิบห้าสิบอยู่บ่มื้อนี้แม่ป้าหมี
ประมาณจะได้อยู่จ้ะทางขึ้นฮอดจ้ะพี่น้องรถปิกอัพขึ้นได้สบายเนาะ
ครับผมย่างก็ประมาณสี่ห้าร้อยเมตรเนาะ ฮอดครับ ส่วนมากก็สิเป็นลมเนาะแม่ป้าหมีลมแรงครับพี่น้องหนาวครับ แต่ว่าช่วงนี้บ่ทันมีหมอกเนาะ นะครับพื้นที่ประเทศเราครับ
ฟังนี่จะเป็นของไทยเนาะเนาะ
ครับผม
ฟังตั้งแต่จะเป็นผู้ผู้เกิดเป็นบ่าย
แม่นครับ เอาให้แม่ป้าหมีพาย่างเบิ่งครับพี่น้องวิวแต่ละหม้องเนาะ
ถ่ายรูปงามจ้ะพี่น้อง สามร้อยหกสิบองศา
แต่ว่าก็สิมีเสียงลมแหน่เด้อครับพี่น้อง
วันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศจ้ะ เฮ็ดกับโอกอยู่หน่อยๆเนาะ
แม่นครับ เนี่ยครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปไกลได้ได้
นี่แม่ป้าหมีย่างลงไปย่างลงช่องนี้เลย
ลงไปใช้ลงไปพักประเทศก่อน
แม่น ก็สิมีแต่ภาพบรรยากาศงามๆนี่แหละครับพี่น้อง
เอาผ้าห่มออกบ่ได้เลย
เอ้าข้ามไป
ถามไปทางไหนถามไปฟังนั่นบ่
ข้ามไปฝั่งพุ่นละ ช่องช่องเบียดสาวแม่นบ่พี่นี่ ถ้ายางลงไปนำกันนี่เบียดกันแน่นอน ช่องเบียดสาวครับพี่น้อง
นี่นี่ถ่ายมุมนี้งามนี่ เห็นบ่ มันเห็นพระอาทิตย์ตรงนี้พอดีเลย
มุมนี้บ่พี่
เออนี่นี่มานี่ มานี่
อุ้ยแม่นความเจ้า เว้านำความงามก็งามส่ำหนึ่งอยู่เนาะแม่ปามี่ ก็ส่ำวิวธรรมชาติบ้านๆนี่แหละครับ
โต้ลมหนาวจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าที่สำคัญคือหนาวครับพี่น้อง
แต่ว่าข้านอนอยู่ในเต็นท์กับพ่อนอนอยู่เนาะ
ครับผม
ผ้าห่มสาม สามผืนจากเสือแขนยาว สามสัตว์ ลูกสาวกับมาเนาะ
ครับผม
น้องปามีก็มาจ้ะ
เพิ่นก็อยู่นำหมู่เพิ่นพู้นแหล้วครับพี่น้อง พระอาทิตย์ขึ้นครับ พื้นที่กว้างครับพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งเนาะแม่ป้าหมี เป็นส่วนหนึ่งครับพี่น้อง
จุดนี้จะเป็นจุดชมวิวถ่ายรูปเนาะ
ครับผม
ไปเลย นี่ก็ถ่ายไว้เนาะ บ่ว่ามันก็จะถ่ายไว้ จังเจ้าใส่ จากเมนอยู่
วิวก็หลากหลายหม่องครับพี่น้อง
เอาเบิ่งหลายๆมุมเนาะ
ครับผม ก็เป็นพระลานแหน่ครับ
โอ้ยบ่แค่นี้ตัวนี่
ก็สิเป็นป่าเห็ด นำแหน่ได้ไหมป้าหมี
บ่มีบ่จะต้องไปเบิ่งเนาะ
ที่เห็นเป็นเดินๆนี่ก็สิเป็นอัน ให้พี่น้องเฮาทั้งลุ่มพุ่นละเนาะแม่ป้าหมี
พี่น้องทางสปปลาวจ้ะ
ครับ ก็สิเป็นไร่เด้อครับ
ให้มันจ้ะ
น่าสิเป็นไร่มันเนาะ
จ้ะ ผู้ท่านนี่กับผู้เพื่อนบ้านบ่
ไหนทางนี้บ่ ทางนี้ก็เป็นของเฮาล่ะ แบ่งกันคนละครึ่งนะน้ำไหลลง
บ่นี่เด้ผู้ฟังนี่เด้
แม่น
ผู้หยัง
แล้วนี่ที่เฮาไปหาเห็ดนี่ ถัดจากวิวก็สิเป็น ป่าเห็ดแหล้วครับพี่น้องเห็ดขอนเนาะ เอาก็ สวยแล้วครับพี่น้อง เดินทางออกเมื่อแล้วครับบัดนี้
น้องก็มีย่างออกก่อนกับหลานชายจ้ะ
มากันห้าสิบหกสิบเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะกระตาคู่ใจก็มาคือเก่าจ้ะ
หมู่
แต่ว่าคันแม่นสิไปหาเห็ดกะ ไปบ่ได้เนาะ
ครับผม
รถมีปัญหาจ้ะพี่น้องรถเพ่จ้ะมื้อนี้ ก็สิพาพี่น้องชมบรรยากาศชมวิวนี่แหละเนาะ
ครับผม
นี่ละจ้า
มันมันลมแห้งหัวติดเลย
พี่น้อง สาเหตุที่สิไปหาเห็ดต่อบ่ได้คือรถหัวเทียนบอดจ้ะ ผู้สอมใหญ่เลยใครในแต่ว่ามามีสร้างมานำจ้ะเพิ่นเรียนจบสร้าง